สวัสดีครับ ภูฟ้าบ้านไม้น็อคดาวน์นะครับ วันนี้มีหลังขนาด เก้าคูณเก้านะครับ มารีวิวให้ทุกท่านได้ชมนะครับ หลังนี้เราได้ไปติดตั้งอยู่ที่นะครับอำเภอบางละมุงนะครับ จังหวัดชลบุรี หลังนี้แปลนภายในก็จะมีทั้งหมด สาม ห้องนะครับ สาม ห้องนอนนะครับ หนึ่ง ห้องน้ำแล้วก็ หนึ่ง ห้องโถงนะครับ หลังนี้ลูกค้าได้เพิ่มเติมในส่วนของ ตัวมุงคลุมออกไปด้านข้างนะครับ แล้วก็บันไดขึ้นด้านข้าง ในส่วนของฐานรากนะครับ จะเป็นในส่วนของลูกค้านะครับ หาช่างเข้ามา เทปูนเทคานเองนะครับ ในส่วนนี้ของเราแค่ยกสูงตัวบ้านแล้วก็ ตั้งเสานะครับ ในวันที่ส่งมอบงานให้กับลูกค้านะครับ ฝนก็มีตกมานะครับ ก็ภาพก็จะมืดๆหน่อยนะครับ หลังนี้ ตัวหลังคาหลังนี้นะครับ ใช้เป็น พี ยู โฟมนะครับ เป็นลอนสเปนนะ เอ้ย ไม่ใช่ลอนสเปนนะครับ ปกติเราใช้หลังคาลอนสเปน แต่หลังนี้ใช้ พี ยู โฟม เลยต้อง อ่า มาใช้ลอนตรงธรรมดานะครับ มีมุงคลุมนะครับ ยื่นออกมาด้านหน้านะครับ ขนาด สามเมตรยี่สิบ นะครับ ในส่วนของ ด้านข้างมุมนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามีหน้าต่างบานอลูมิเนียมนะครับ ในส่วนนี้ลูกค้านะครับ ได้จัดซื้อแล้วก็ส่งไปให้ทางร้านใส่ให้นะครับ มุมด้านหลังก็จะเห็นเป็นห้องน้ำยื่นออกมานะครับ จะเป็นห้องน้ำแบบ แบบปิดไม่มีระเบียงนะครับ ซึ่งปกติเอ่อนะครับ หลัง เก้าคูณเก้า เรานะครับ จะเป็นระเบียงด้านหลังแล้วก็ เป็นประตูเข้าห้องน้ำนะครับ ด้านหลัง อันนี้ ลูกค้าต้องการเป็นห้องน้ำทึบนะครับ ไม่เอาระเบียง ไม้ฝาด้านนอกนะครับ เป็นไม้ใหม่นะครับ เป็นไม้ประดู่นานะครับ แอ้ม แบบ ผสมนะครับ เป็นบานเฟี้ยมกับลูกฟักนะครับ สีนะครับใช้เป็น สีออกน้ำตาลนะครับ ลูกค้าต้องการแบบให้เป็น ไม่เงามากนะครับ แบบกึ่งเงากึ่งด้านนะครับ ในส่วนของ ทางขึ้นบันไดนะครับ บันไดหลังนี้นะครับใช้ไปถึง สิบเจ็ด ขั้นนะครับ หลังนี้ค่อนข้างสูงมากนะครับ ในส่วนของหน้ากว้างบันไดนะครับ กว้างอยู่ที่เมตรยี่สิบนะครับ แล้วก็ ตัวแผ่นลูกบันไดก็มีความกว้างนะครับ ยี่สิบห้า เซนนะครับ เดินขึ้นเดินลงได้เต็มเท้านะครับ นี่จะมุมมองจากด้านบนนะครับ หน้าทางเข้านะครับ ก็จะมีประตูหนึ่งบานนะครับ ใช้สำหรับ ปิด นะครับ ล็อกเผื่อ ลูกค้าไม่ได้มานะครับ คือลูกค้าอยู่ที่กรุงเทพนะครับ แต่หลังนี้สร้างอยู่ที่ชลบุรีนะครับ ก็ มีประตูเผื่อไว้นะครับ ประตูทางเข้านี่ก็ บานหนึ่งเมตรนะครับ กว้าง ต่อมาระเบียงนะครับ ระเบียงด้านบน ระเบียงด้านบนนี่จะความกว้างอยู่ที่ เก้า เมตรนะครับ ความลึก สอง เมตร ความกว้างก็จะประมาณนี้เลยนะครับ หลุมฝ้าภายนอกนะครับ เป็นยิปซัมทำหลุมนะครับ ส่วนในส่วนของมุมคุมด้านข้างนะครับ ลูกค้าไม่ได้ สั่งทำฝ้านะครับ ก็จะเป็นการ โชว์ไม้แบบนี้เลย แต่ส่วนด้านหน้านะครับ เป็นราคาที่ติดมากับตัวบ้าน ก็จะเป็น ฝ้าสมาร์ทบอร์ดนะครับ อุปกรณ์ไฟต่างๆนะครับ ติดตั้งให้ ครบทั้งหลังนะครับ อันนี้เหลือแค่ ลูกค้านะครับ หาช่างนะครับ ดึงสายไฟนะครับ จากต้นเสามายังบ้านนะครับ แล้วก็เดินสายดินต่ออีกนะครับ มาในส่วนด้านในนะครับ ด้านในนะครับ ก็ จะออกอึมครึมหน่อยนะครับ ปกตินะครับ ทางร้าน ใช้เป็นสีแดงนะครับ หลังนี้ก็จะแปลกตาหน่อย ฝ้าภายในห้องโถงนะครับ จะเป็น ฝ้าหลุมนะครับ ฝ้าหลุมเหมือนกันนะครับ แต่เป็นฝ้าไม้ ให้ความกลมกลืนกันหมดนะครับ จะเป็นออกสีมะค่านะครับ สีของบ้านหลังนี้นะครับ ออก ดำๆคล้ำๆนะครับ หลอดไฟทั้งหลังนะครับ เราใช้เป็นของ หลอดไฟ แอล อี ดี นะครับ เพื่อความประหยัด ของลูกค้านะครับ เดี๋ยวพาเดินดูไปทีละห้องนะครับ เริ่มที่ ห้องนอนแรกนะครับ ห้องนอนนี้นะครับ ขนาด สามคูณสาม นะครับ การเก็บงานต่างๆนะครับ เราก็ มีบัวนะครับ เรียกบัวจบนะครับ ใส่ขอบหน้าต่างให้สวยงามนะครับ หรือว่าจะเป็น ด้านบนผนังนะครับ ไม่ใช่ด้านบนผนัง ด้านบนฝ้านะครับ แล้วก็มีบัวจบให้นะครับ ขอบประตูต่างๆ เราก็ใส่บัวจบให้สวยๆนะครับ ซึ่งบานอลูมิเนียมนะครับ ถ้าลูกค้า ต้องการนะครับ หรือจะซื้อมาให้ทางร้านใส่ให้ก็ได้นะครับ สามารถบอกได้ตอน เซ็นสัญญาทำได้เลยนะครับ ว่าต้องการ อะไรตรงไหนบ้างนะครับ รูปแบบ รูปแบบแปลนภายในนะครับ สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามใจของลูกค้านะครับ ว่าอยากได้ห้อง กี่ห้องนะครับ แล้วก็เอาห้องฝั่งไหนนะครับ สามารถเลือกได้เองนะครับ ตามใจผู้อยู่นะครับ หลอดไฟก็เป็นลายสวยๆนะครับ เป็นแบบออกลายไทยก้นหอยนะครับ จุดติดตั้งปลั๊กนะครับ ก็จะมีอยู่สองจุดนะครับ ภายในห้องนอนนะครับ จะมีหนึ่งจุดที่หน้าประตูนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ ในห้องนอนนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ลูกค้าหลังนี้ได้ขอเพิ่มปลั๊กห้องละหนึ่งจุดนะครับ สายไฟที่เดินไว้ตรงนี้นะครับ จะเป็นสายแอร์นะครับ ไว้สำหรับลูกค้าที่ต้องการติดแอร์นะครับ ต่อมาห้องที่สองนะครับ ห้องนอนสองจะใหญ่กว่าห้องเมื่อกี้เล็กน้อยนะครับ ซึ่งห้องนี้นะครับ มีขนาดอยู่ที่ สามคูณสี่ เมตรนะครับ ตอนนี้ช่างเราก็กำลัง เก็บรายละเอียดต่างๆนะครับ เป็นการ ทาสีนะครับ ทาสีบัวจบด้านล่างนะครับ
ก็เอาแบบ
บางทีอาจจะ
การไปแข่งขัน
เปื้อนฝุ่นนะครับ เปื้อนสีนะครับ เราก็เช็ดแล้วก็ทาสีนะครับ ภายในห้องนะครับ มี มีดาวไลท์ด้วยนะครับ แล้วก็มีโคมไฟซาลาเปานะครับ ดาวไลท์เราให้มาทั้งหมดสองจุดนะครับ นี่นะครับ ปลั๊กต่างๆ แล้วก็ ต่อให้นะครับ ใส่เสร็จเรียบร้อย จุดไหนที่ลูกค้านะครับ ต้องการก็สามารถ บอกเพิ่มเติมได้นะครับ เดี๋ยวมาดูอีก ห้องนอนสุดท้ายนะครับ อันนี้ห้องนอนที่สาม ตอนนี้ช่างก็กำลังเก็บรายละเอียดต่างๆนะครับ ที่ยังดูไม่สวยนะครับ ตอนส่งมอบบ้านนะครับ ลูกค้านะครับ เรา ให้ลูกค้าขึ้นมานะครับ เพื่อ ติชมนะครับ ตรงไหนไม่สวยนะครับ เราก็จะดำเนินการแก้ไขนะครับ ช่างของเราที่ไปติดตั้งนะครับ ก็ มีค่อนข้างเยอะนะครับ การทำงานก็จะรวดเร็ว นะครับ การเก็บงานเก็บสีต่างๆนะครับ และต่อมานะครับ ในส่วนของห้องน้ำนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ลูกค้านะครับ ได้ แจ้งมาว่าจะทำ เป็นอ่างล้างหน้านะครับ ด้านหน้าห้องนะครับ ให้เราเจาะ นะครับ เจาะช่องไว้ให้ แล้วก็เดินท่อน้ำไว้ให้ เดี๋ยวเข้ามาดูใน ส่วนห้องน้ำกันนะครับ ว่าเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ นี่นะครับ เป็นแบบเปิดประตูเข้าห้องน้ำได้เลยนะครับ ปกติแล้วจะเป็นระเบียงนะครับ ระเบียงแล้วก็มีประตูเข้าห้องน้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนห้องน้ำนะครับ ก็เป็นการ ตีตะแกรงนะครับ ไว้เพื่อให้ลูกค้า ฉาบปูนแล้วก็ติดกระเบื้องนะครับ ติดสุขภัณฑ์ต่างๆ ในส่วนนี้ทางเราก็ ได้จัดทำไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วลูกค้าก็ ช่างปูนนะครับ เข้ามาทำ เกี่ยวกับปูกระเบื้องติดสุขภัณฑ์นะครับ และที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นสาย เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ที่เจาะรูไว้สามจุดนะครับ จะมีโถส้วม แล้วก็ท่อน้ำทิ้ง แล้วก็มี ท่อน้ำทิ้งของ อ่างล้างหน้า นะครับ อ่างล้างหน้ามีทั้งในห้องและนอกห้องเลยนะครับ หลังนี้ อันนี้ลูกค้า ต้องการเราก็ไม่ขัดนะครับ เราจะ จัดให้ แต่หลังนี้ไม่ได้เทปูนนะครับ เนื่องจากลูกค้า ขอใช้เป็น สมาร์ทบอร์ดนะครับ ขนาด ยี่สิบ มิลนะครับ เลย จะเป็นการแบบ กรีดพื้นแล้วก็ปูกระเบื้องเลยนะครับ ไม่ได้ เทพื้น ตู้ไฟเราก็ใส่ให้เรียบร้อยนะครับ มาดูงานพื้นกันบ้างนะครับ ก่อนจะ ลงพื้นนะครับ รอบสุดท้ายนะครับ ก็มีการเช็ดทำความสะอาดนะครับ รอยสีที่มันหยดลงพื้นต่างๆนะครับ เราก็ เช็ดออกให้นะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ อันนี้จะทำทุกรอบนะครับ ที่จะลงพื้น อรอบพื้น ตัวพื้นนี่เราจะใช้ทั้งหมด สามรอบนะครับ อันนี้จะเป็นรอบสุดท้ายนะครับ อันนี้คือเช็ดทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยนะครับ สำหรับพื้นที่ลงเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับ สามารถ ติดต่อสอบถามได้ที่แฟนเพจภูฟ้าบ้านไม้น็อคดาวน์นะครับ สวัสดีครับ